สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่าน พบพ้อกับยายใสเช่นเคยค่ะ สำหรับคลิปนี้ยายใสจะมีเรื่องมาเล่าสู่พี่น้องฟัง คลิปนี้ก็เป็นคลิปผีมารอรับข้าวสากพี่น้อง กลางคืนมาเนาะพี่น้อง สำหรับเฮือนใกล้วัด อันนี้เขาเจ้าเล่าให้ฟัง บ้านใกล้วัด ติดกำแพงวัดพี่น้อง อืม กลางคืนมา ซึ่งมันเป็นวันศีลเด้ ยามมื้อเช้าเนาะ เอาไปยายรอบกำแพงวัดนะ อีกส่วนหนึ่งคนก็เอามาลงทุ่งนานะ ยายนำแจคันไถนานะพี่น้อง แต่ว่าคนนี้เขาเจ้าเป็นเฮือน อยู่เฮือนใกล้วัด เขาเจ้าบ้านใกล้วัดนะพี่น้อง ติดกับรั้วกำแพงวัดนะ เขาเจ้าก็เลยเห็น บัดทีนี้ พอค่ำมานะพี่น้อง โมงไปหาทุ่ม เพิ่นก็เลยมองสอดหน้าต่างออกไป มองออกไปทางหน้าต่าง ทางรั้ว มันสิมีกำแพงนะพี่น้อง กำแพงวัดนะ มองออกไปล่ะ มันเป็นเงาตุ่มพุ่มตุ่มพุ่มพี่น้อง เงาเบิ่งจักหนึ่งเพิ่นว่า เออ อาจจะเป็นสัตว์เลี้ยง สัตว์ อ่า จรจัดก็ได้ อ่า ประเภทเป็นหมาหรือแมวจั่งซี้นะพี่น้อง แต่เขาเจ้าก็ยังเบิ่งอีกเด้ว่า อัน คือ คือคนนั่ง นั่งซันเข่า นั่งยองยอนะพี่น้อง นั่งยองยอน่ะนะ นั่งโกงโกะยองยอ คือจั่งกินอีหยังนี่นะพี่น้อง ที่เขาเจ้ายายนำกำแพงอะนะ อันยามมื้อแลงเด้พี่น้อง อันนี้ยามมื้อแลง อืม ยามมื้อแลงแล้วบอกมันก็ค่ำแล้วนะพี่น้อง เขาเจ้าก็เบิ่งอีก เบิ่งอีกอะนะ แนวมันก็มีต้นไม้ต้นโพธิ์ต้นหยังอะนะ อยู่ อยู่วัดน่ะ มันก็สิอึมครึม มันก็สิมองบ่เห็น เพราะว่าไฟ บางทีไฟมัน มันแสงไฟมันบ่ฮอดนะพี่น้อง แต่ว่าพอมองเห็นว่าเป็น เป็นเงาดำๆนะพี่น้อง เออ แต่ว่าถ้าว่าหมา ก็คือบ่เห็นหางอะนะพี่น้อง มันเป็นนั่ง อันนี้คันว่าหมา หมาจรจัด หมาหยังแบบว่าไปหากิน อ่า อ่า เศษอาหาร ไปหากินแบบว่ามีปลา มีหยังที่เขาเจ้ายายข้าวสากหั้นนะพี่น้อง ข้างรั้วกำแพงแหม แต่เบิ่งไปเบิ่งมามันบ่แม่น มันเป็นคือคนนี่ คนหยังสิไปนั่งจั่งซั้น นั่งยองยอกินจั่งซั้นนะ มันเป็นวันพระ เพราะว่ายามมื้อเช้าไป ไป ไปวัดเนาะพี่น้อง ไปยายข้าวสากนั่นน่ะ ไปทำบุญน่ะ ทั้งคืนน่ะ มันก็ต้องเป็นวันพระอยู่แล้วนะพี่น้อง หั่นล่ะ หรือว่าเป็นผีที่แบบว่า อ่า บ่มีญาติ บ่มีญาติเฮ็ดให้ก็บ่จักเด้พี่น้อง เป็นแบบว่าเป็นผีไร้ญาติ เป็นผีแบบเป็นผีเปรตผีหยังซี้นะ ก็มากินหลังจาก อ่า ทั้งแบบว่าผีมีญาติมีหยังเขาเอากลับไปเบิดแล้วพี่น้อง ก็สิมานั่งกินนำรอบกำแพงนั่นล่ะ เป็นเงาๆดำๆ แนวเฮือนเพิ่นใกล้กำแพงหั้นนะ มันติดกับรั้วกำแพงวัดเลย จะบ่ห่างกันปานใด เพิ่นยื้อเบิ่งจั่งซี้หั้นนะ ขึ้นไปปิดหน้าต่าง มันก็เลยมองเห็นนะ มืดสลัวสลัว มันก็เห็นน่ะเนาะพี่น้อง เออ ว่าเป็นหมาก็บ่แม่นน่ะ เพิ่นก็สังเกตว่าหมามันก็ ลักษณะหมามันก็บ่ได้เป็นจั่งซี้ อันนี้เป็นแบบนั่งยองๆ คือคนนั่งยองๆ นะพี่น้อง คนไสสิไปนั่งยองๆ พี่น้อง กำแพงวัดน่ะ ซึ่งเขาเจ้าย้ายข้าวสากอยู่เลาะนั่น มันก็เห็นอยู่ มันก็บ่ทันละแห้งละเหี่ยวนะ บ่ทันละคุ้มวันน่ะนะพี่น้อง บ่ทันละผ่านไปจักเม็ดน่ะนะ ย้ายยามมื้อเช้า ยามมื้อแลงเห็นน่ะนะพี่น้อง โอ้ย เขาเจ้าก็เลยฟ้าวปิดหน้าต่างนะ เฮือน เฮือนอยู่ไกลวันเถาะ ใกล้วัด รั้ว รั้วกำแพงวัดนะพี่น้อง ที่เขาเจ้าใกล้วัดนะพี่น้อง หั่นล่ะ สันยายใสเพิ่นอยู่ไกลเติบเด้ เพิ่นอยู่ทางถนนนะ อันนี้เขาเจ้าอยู่ทางกำแพง มันก็เลยเป็นตาย้านนะ เวลามันเป็นวันพระ มันก็เป็นตาย้านเด้พี่น้อง กล่าวถึงบุญข้าวสาก อันนี้ตาพ่อตาแม่เล่าให้ฟังเด้พี่น้อง อืม ตาพ่อตาแม่น่ะเพิ่นบอกว่า อ่า ผี ผีที่ไร้ญาติ ผีที่บ่มีผู้ใดเอามาให้น่ะ คือบ่ลงมาทำบุญนะพี่น้อง เพิ่น เพิ่นเคยเล่าให้ฟังนะ เพิ่นบอกว่าบางคนน่ะ ลูกเต้าบ่ได้เฮ็ดไปหานะพี่น้อง อืม ก็ได้มาซื่อๆ มาก็ได้เบิ่ง แต่ว่าถ้าเขาบ่อนุญาต ก็กินบ่ได้นะพี่น้อง คือ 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 ค้อนกะตา หาบกะตามาแล้ว บ่เห็นญาติเจ้าของนะ ก็คือยืนเบิ่งซื่อๆ ยืนถ่าอยู่นอก นอกวัดนั่นล่ะ ยืนเบิ่งอยู่ข้างๆ นั่นล่ะ ยืนเบิ่งก็บ่ บ่มีของเจ้าของ มันก็เอาบ่ได้นะพี่น้อง อันนี้คือเวลาเฮาทำบุญเห็นบ่ มันก็ต้องมีชื่อมีหยังหั้นนะ เวลาเฮาอธิษฐานนะพี่น้อง เวลากรวดน้ำนะ แต่ละญาติแต่ละคนนะ อืม ก็บ่ได้ ทีนี้ก็ต้องมารอ มารอจากเขาเจ้าเอาไปเบิดล่ะพี่น้อง หั่นล่ะ สมมุติว่า อ่า ญาติโกโหติกาเขาเจ้าที่ล่วงลับไปแล้วเนี่ย เขาเจ้าเอาใส่กะตา ใส่หาบค้อน เขาเจ้าขนไปเบิดล่ะ ส่วนที่มันเหลือน่ะพี่น้อง ส่วนที่มันเหลือน่ะ คือพวกเขาเจ้าเอาไว้ถ่า อ่า ผีไร้ญาติ หรือพวกเปรตพวกหยังจั่งซี้นะ คือเพิ่นก็เอาให้อยู่ ก็ทานอยู่ ก็แจก ก็ยายไปคือกันล่ะพี่น้อง อันนี้คือเพิ่นทำบุญน่ะนะ หั่นล่ะ สิได้มาเอาส่วนนี้ล่ะ ก็คือแย่งกันเอาส่วนนี้ว่าซั่นเถาะ สำหรับคนบ่มีญาติ อ่า ทำบุญไปหานะพี่น้อง อันนี้คือตาพ่อตาแม่เพิ่นเล่าให้ฟัง อ่า ปู่ย่าตายายเพิ่นเล่าให้ฟังนะ เวลาไอ้เป็นบุญ บุญข้าวสากนะพี่น้อง เวลาเพิ่นสิเล่าจั่งซี้ให้ฟัง ก็สะพอมื้อนั้น ยามมื้อแลง เฮือนใกล้วัดเขาเจ้าถึงเห็น เป็นเงาๆ ดำๆ แล้วก็นั่งยองๆ ก็สิแม่นนี่บ่ เพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ ตามผู้เฒ่าผู้แก่เล่าให้ฟังหั้นนะพี่น้องว่า อ่า จากเขาเจ้ามาเอาไปเบิดล่ะ มันก็สิเหลือแบบผี ผีบ่มีญาติ ผี ผีเปรต ผีหยังหั้นนะ เออ มาเอา นี่ล่ะ ตาม ตามผู้เฒ่าเพิ่นเว้าให้ฟัง ก็สิเห็นจั่งซี้ตั๊ว จั่งว่าเพิ่นเห็นนะพี่น้อง แล้วมันเป็นวันศีลวันพระพร้อม ยังบ่ทันได้ข้ามวัน ก็เลยเฮ็ดให้เห็นมื้อนั้นเพิ่นคือเห็นน่ะนะ จ้า สำหรับคลิปนี้ยายใสก็ขอจบลงเพียงเท่านี้ เอาไว้คลิปหน้ายายใสสิมีเรื่องมาเล่าสู่พี่น้องฟัง สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ